สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ คลิปนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่พังงานะคะ โรงแรม อันนี้เป็นชายหาดหน้าโรงแรมเดอะแซน เดอะแซนเขาหลัก Katatani รีสอร์ท โอ้โห มุมนี้ ได้บรรยากาศสุดๆ แต่ว่าวันนี้ฝนตก ฝนตก ฝนตกพ่อพ่อลิ่นๆนี่ไหมคะ แต่ก็ทำให้เฮ็ดให้เอ่อย่างชายหาดแบบบ่ได้บรรยากาศปานใดเนาะค่ะ ก็จะมีนักท่องเที่ยว ลงมาชายหาดนิดหน่อย อ่าบริเวณนี้เป็นเป็นข้างหลังข้างหลังโรงแรม เดอะแซนเขาหลัก Katatani รีสอร์ท โอ้ อ่าสระว่ายน้ำของโรงแรมก็มีหลายมีมีหลายบ่อมีหลายสระไหมคะ บรรยากาศโอ้โห สุดยอดเลย ต้นบักพร้าวบริเวณนี้แม่โอ้ยงามหลายค่ะได้ได้โอ้โห ไม่รู้จะอธิบายยังไง มาเที่ยวกันเด้อพี่น้องเลย นี่ไหม มากหลายต้นบักพร้าวเนี่ย พอดีฝนตกเนาะค่ะฝนตกก็เลยก็เลยเฮ็ดให้น้ำบ่แบบสีน้ำบ่บ่งามนะ แต่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวว่ายน้ำลงลงเล่นน้ำอยู่นะคะ แต่รุ่นนี้ไม่ไม่ลงค่ะ นี่ค่ะ บักพร้าวต้นน้อยๆโอ้ต้นเตี้ยๆเว้าผิด แล้วก็มีลูกดกเต็มเลย นี่มากหลายบรรยากาศ อืมคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ พอดีฟ้าร้องฮึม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 เลยพี่น้องเอ้ย ข้างหลัง เดี๋ยวเดินไป ถ่ายตรง ตรงป้ายโรงแรมก่อน สวยดี มาเพิ่งมาเที่ยวครั้งแรกค่ะ พังงาอ้าวไม่ใช่ พังงาเคยไปเกาะซิมิลันเนาะ แต่ว่าตรงบริเวณเนี้ย ตรงตรงตรงแถวเนี้ย เดอะ เขาหลัก บอกพี่บอกถึงเมื่อยหลายเพิ่งมาถึงเมื่อนี้ค่ะ เดอะแซน เขาหลักบาย Katatani รีสอร์ท คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวพังงา พรุ่งนี้ว่าจะไป เขาตะปู ก็รอชมคลิปนะคะเพื่อนๆค่ะ ว่าเขาตะปูจะงาม Amazing Thailand แค่ไหน แต่ว่าถ้าฝนตกแบบนี้ก็คงไปไม่ได้เนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ